ครูจะทำโทษเธอ5 ครั้ง หันหลัง
โอ้ย
ขอเน้นๆครับครู
ครั้งสุดท้ายหวังว่าคงจะไม่ทำอีก กลับไปนั่งที่ได้
เฮ้ย อาร์ต เมื่อคืนแกได้ดูโปโลน้ำป่าวะ
ไม่ได้ดูอ่ะชอบดูอ่ะ
อย่าคุยกันสิคะ
เออนุ่นอย่าคุยดิ อย่า
ใช่นุ่นเสียงดังอ่ะโอ้
นุ่นไม่คุยสักวันครูขอได้ไหม
ครูคะหนูยังไม่ได้คุยอะไรเลยนะคะ
เสียสมาธิจะเรียน
จดตามจดตาม
ขออนุญาตครับ
เฮ้ยมานี่ลูกมานี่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 นักเรียนปรบมือให้เพื่อนใหม่ค่ะ เขาจะมาเรียนที่นี่เพิ่งย้ายมาจากอุดรธานี รายงานตัวเลยค่ะลูก
สวัสดีครับชื่อนายพงศธรศรีปินตาครับชื่อเล่นชื่อฟุกครับ
เรียกง่ายๆว่า
ฟุกครับ
เพื่อนสนิทเรียกว่า
ไอ้ฟลุก
เชิญนั่งค่ะลูก มาจดต่อค่ะลูกจดบนกระดานต่อตามครูนะ
เฮ้ย เรารับน้องกันสักดีไหมวะเอาดิ เฮ้ยฟุก ยืมปากกาแท่ง
มีแท่งเดียว
อะไรนะ
มีแท่งเดียว
ฮะ
มีแท่งเดียว
โอ้ยอย่าเสียงดังดิ จดอยู่เนี่ย
นี่ฟุกเพิ่งมาที่นี่เขาไม่คุยกันนะลูกนะเขาจดกระดานเขาไม่เสียงดังนะลูกนะ
อีกสักดอกเดียววะ
ได้ดิ
ใครโยน ครูถามว่าใครโยน
เปล่านะครับ
นายฟลุก คุยก็เสียงดังแถมยังจะโยนกระดาษใส่ครูอีกออกมานี่
ผมไม่ได้โยนนะครับครู
เฮ้ยทำก็ยอมรับดิแมนๆเว้ย
ผมเปล่าจริงๆนะครับผมไม่ได้โยน
นี่จะมาเถียงครูอีกเพื่อนเขาก็ยืนยันว่าเธอเป็นคนโยนและคนที่นี่เขาไม่โกหก
เซ็งอย่าทำให้พวกเราเสียชื่อเรียกมา
ผมไม่ได้เป็นคนโยนนะครับผมยังนั่งจดอยู่เลยอะ
มันลอยมาเองมั้ง ครูจะต้องทำโทษเธอกี่ทีดีคะทำโทษเนี่ย
2แล้วกันครับ3 2
3
2
3 3
2 บวก 3เป็น
5
ครูจะทำโทษเธอ5 ครั้ง หันหลัง
ขอเน้นๆครับครู
ครั้งสุดท้ายหวังว่าคงจะไม่ทำอีก กลับไปนั่งที่ได้
นั่งไม่ได้ก็ยืนครับ
จดกระดานต่อค่ะ โทรศัพท์ใครอ่ะ
ของครูนั่นแหละครับ
ว่าแล้วเสียงคุ้นๆค่ะท่านผอสวัสดีค่ะ ค่ะท่านค่ะสอนอยู่6/3ค่ะ ปุ๊กอยู่ห้องนี้ค่ะเพิ่งมาเนี่ยค่ะค่ะเจอเป็นสีแล้วค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ตอนนี้เลยเหรอคะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะผอค่ะผอค่ะผอเรียกเธอไปที่ห้อง
ว้าย ข่าวเร็วๆเนาะ
เราทำตัวไม่ดีไง
โอ้ยทั้งเสียงดังทั้งไม่ตั้งใจเรียน
ที่นี่นะถ้าเป็นเด็กดี จะดังมาก
ครูเพ็ญศรีครับ
ว่าไง
พ่อไม่ได้เรียกผมนี่ครับ
พ่อเธอคือ
ผอ
ผอไม่ได้เรียกเธอ
เรียกครูอะครับ
ครูทำอะไรครับ ไปไหนครับ
ถ้าครูโดนย้ายให้คิดถึงครู
ไอ้ดักหาสมุดเล่มเหลืองนี่
ทำไมวะ
หาโรงเรียนใหม่กัน
ถ้าฉันไม่อยู่อ่ะคิดถึงฉันด้วยนะเว้ย
ฟุ๊ก ไปช่วยครูหน่อยบอกพ่อเธอว่าอย่าให้ครูออก
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า